ให้ ดวงใจเหมือนดังโดนมีดกรีดเชือนตากลมเจ้าคงมันดังคมมี ส่งตามันดังภาพติดฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแข่งน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ ส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม่นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงใจเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่โจรเหมือนคนจรจัดพลาดมา หนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่ดีขอมาอยู่ด้วย โอ้นวลน้องขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงใจเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่โจรเหมือนคนจรจัดพลาดมาหนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่ดีขอมาอยู่ด้วย ขอบคุณครับอ่ะมอดมา
ครับผมอาจารย์ อย่าลืมตัวฮะอาจารย์ครับ
วันนี้นะครับวันนี้สบู่สมุนไพรอิงออนนำมาฝากให้กับพี่กำลังคือเก่าเหมือนเดิมปกติหนึ่งก้อนอยู่ที่ราคาก้อนละ
ครับผม
สามสิบแปดถึงสี่สิบบาท
ครับ
เซตนี้นะครับราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้สามก้อนใหญ่บวกอีกสามก้อนเล็กเป็น
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทมีกี่ชุดพี่โมห้าสิบชุดห้าสิบชุดห้าสิบคนห้าสิบท่านเท่านั้นที่จะได้ไป
จ้ะหมดแล้วหมดเลย
นะครับ ลดบ่หน่อยๆเด้เซตนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบแต่นี่เพียงแค่หนึ่งร้อยบาทห้าสิบคนห้าสิบท่านเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยกับสบู่สมุนไพรแท้นะครับสบู่สมุนไพรอิงออนและตอนนี้อันนั้น
ครับ
โม่นั่นนี่แม่แล้วขวกมือเอิญอยู่นั่นอ่ะเพราะฉะนั้นเอาแม่เดินมามาเอาแจกน้ำมาที่ไหนเข้ามา
อืม
เออมา นี่เป็นรุ่นทดลองใช้นะครับเราแจกให้นะจ๊ะ อันเดอินมาโม่ถืออยู่นั่นครับมาโมถืออยู่นั่นนะ เออใครสนใจอยากได้นี่กับพี่โดมถืออยู่นะคะ เออสามก้อนใหญ่บวกอีกสามก้อนเล็ก มาแม่อุ้งอิงมาซอยพ่อแม่ลูกเราหมอนอิงมาลูกมาเอาตัวที หนึ่งชุดหนึ่งชุดพี่โดมด้านนี้จ้าด้านนี้ เออเอาแจกก่อนเนาะขอบคุณครับ
แจกฟรี
เออ
หมดแล้วหมดเลยบอพ่อกันกันมานะครับ สำหรับท่านที่อยู่ด้านนอกครับรีบๆเร่งเร็วไวเลยครับ ฝ่าเขามาจับจองมองหา
อันนี้พี่โดมห้าสิบคนห้าสิบท่านห้าสิบชุดเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นรุ่นทดลองใช้ค่ะ โอ้ยเหมือนซ้ำเหรอพี่เหนียว พี่โดมเอามาด้านนี้พี่โดมด้านหน้าด้วยนี่นี่พี่โดมเขาด้านหน้าจะได้นะครับห้าสิบคนห้าสิบท่านอ่ะไปกันต่อเลย วันนี้มีนักร้องมาเดชั่นด้วยใช่ไหม
มีมี
ฝากด้วยนะพี่น้องทั้งอุบลพี่น้องทั้งเหรียญอุดมนะครับอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบเก้าโอ้ยกันรุ่นนั้นเศร้า
ครับผม โอ้ นักร้องออดิชั่นนี่นะ
อันนี้ชั่น
มาแม่ มาแม่ไอ้หลอด
ไอ้ดี
ไอ้ตัว เออ แต่ว่าลูกเต่าทั้งหลังเอิญลูกเอิญเอิญพ่อ เอ้านักร้องนักนักร้องมาแม่
วันนี้ โอ้ยแต่งตัวมาเรียบร้อยเลย
มันเป็นจังไหนที่วางฉัน
เบิ้งได้เพียงพอละ
รองเท้ากับพ่อใส่บาท
ไปใส่รองเท้ามาก่อนกางเกงก็มึงลูกซกลูกเสียบอะไรมันเรียบร้อยก่อน เขาสิว่าลูกเต้าไปไป อ่ะมา ลืมตัว
จับจองมองหามองนั่งเด้อพี่น้องเอาที่เหมาะสายตาเจ้าของนั่นละ
นั่งอีแม่สิไปอยู่ใส่บาทนี่ อยู่นะเนาะหลานเนาะบ่ต้องนั่ง โอ้หิวข้าวข้อยก็หิวหิวเหล้าข้อยก็หิวบัดที่นี่ข้อยสิกินหยังก่อนดี
กระสือ ไม่ยังกระสือ ลืมตัว
ใจแม่ครับกินเหล้าก่อนจะกินข้าวกันนะ
มีพิธีวิวาห์ที่จะไม่ขัดศรัทธา